สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษรา หัสมา ตำแหน่งครูเรียนสตูลวิทยา ในเรื่องของแนวทางการทำแฟ้มสะสมผลงานเนี่ยที่คุณครูเอามาเป็นเนื้อหาในการสอนในครั้งนี้ เพราะมีที่มาและแรงบันดาลใจนะคะในการจัดกิจกรรมแนะแนวเนี่ยในส่วนของการวางแผนม สี่ ม ห้า ม หก ก็พบว่านักเรียนม สี่ นะคะที่ขึ้นม ห้า นะคะนักเรียนจะต้องเตรียมข้อมูลสารสนเทศนะคะอย่างเป็นระบบเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลสารสนเทศในการที่จะต้องทำเตรียมทำแฟ้มสะสมผลงาน แนวทางการทำแฟ้มสะสมผลงานเนี่ยคุณครูก็ได้นำนะคะทฤษฎีนะคะกระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ จี แพด ไฟว์ Step นะคะดังนี้ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะขั้นของการสังเกตรวบรวมข้อมูลนะคะในขั้นสอนนี้เนี่ยคุณครูใช้ การเล่นเกม Word Wall นะคะจับคู่องค์ประกอบของ Portfolio เพื่อที่จะตรวจสอบความรู้นักเรียนก่อนที่จะนำเข้าสู่บทเรียนและเป็นการที่จะให้นักเรียนเนี่ยดึงดูดความสนใจในการที่ให้นักเรียนเรียนเรื่องแนวทางการทำแฟ้มสะสมผลงานในห้าขั้นนี้ก็พบว่านักเรียนก็ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนนะคะของกระบวนการจัดการเรียนการสอน จี แพด ไฟว์ Step นะคะแล้วก็พบว่าก็นักเรียนปฏิบัติได้ดีค่ะนะคะก็
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะวันนี้อากาศเป็นไงบ้างลูก ร้อนมากเลยใช่ไหมคะอ่ะอากาศร้อนนะแต่ว่าใจเราไม่ร้อนนะแค่ <laughs> วันนี้นะคะเดี๋ยวทบทวนก่อนสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนเรียนเรื่องอะไรคะมาคะ อ่า สัปดาห์ที่แล้วครูสอนนักเรียนเรื่องเก้ากลุ่มสาขาวิชานักเรียนจำได้เนาะแต่ว่า จะทบทวนดูว่าแต่ละกลุ่มที่นั่งอยู่วันนี้เนี่ยนะครูให้นั่งตามกลุ่มเนาะสัปดาห์ที่แล้วจะทบทวนดูว่านักเรียนจำกลุ่มสาขาวิชาที่ตัวเองเลือกได้หรือเปล่านะคะไหนกลุ่มที่หนึ่งนั่งตรงไหนคะกลุ่ม กลุ่มศึกษาศาสตร์กลุ่มที่สองค่ะ อ่ากลุ่มมนุษยศาสตร์กลุ่มที่สามกลุ่มที่ กลุ่มวิจิตรศิลป์กลุ่มที่สี่ค่ะลูก กลุ่มนิติศาสตร์นะคะกลุ่มที่ห้า กลุ่มที่ห้ากลุ่มสังคมศาสตร์นะคะกลุ่มที่หกค่ะลูก อ่ากลุ่มที่หกวิทยาศาสตร์ธรรมชาติกลุ่มที่เจ็ดค่ะ อ่าวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะกลุ่มที่แปด อ่าวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์กลุ่มสุดท้ายค่ะลูกกลุ่มที่เก้า อ่ากลุ่มเกษตรศาสตร์จะเห็นว่าหนุ่มๆเลือกทั้งนั้นเลยเนาะกลุ่มเกษตรศาสตร์อ่ะเก่งมากลูกจำได้ว่าตัวเองเลือกกลุ่มอะไรและสามารถที่จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยนะคะชอบในกลุ่มสาขาไหนแล้วก็จับกลุ่มนั้นกันได้นะคะอ่ะทีนี้วันนี้นะคะครูจะมาเอ่อสอนนักเรียนนะคะในเนื้อหาของเรื่องของแนวทางการทำแฟ้มสะสมผลงานนะคะแต่ทำไมต้องให้นั่งเป็นกลุ่มคะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้บูรณาการนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะเดี๋ยวครูจะลองให้นักเรียนเล่นเกมดูนะคะว่านักเรียนมีความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำแฟ้มสะสมผลงานเนี่ยมากน้อยแค่ไหน นะตอนนี้ให้นักเรียนเอาโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะลูกอ่าเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะ ให้นักเรียนเล่นเกม Word War เนาะ อ่านี่สแกน คิว อาร์ code ค่ะ เห็นไหมลูกหน้าจอ สแกน คิว อาร์ code ได้เลย
ครูขานี้ทำได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะแป๊บนึงนะลูกแป๊บนึงเพื่อนสแกนเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วโอเค อ่าเริ่มเกมได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูลองเล่นกับนักเรียนด้วยเนาะ เสร็จกันหรือยังคะ แบบแรกนะคะจะมีรางวัลให้ นี่ครูแค่เล่นยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะว่าครู เติมเหมือนนักเรียนดูนะคะเดี๋ยวลองดูกันเสร็จแล้วนะคะอ่าเสร็จแล้วเรามาดูกันนะคะว่า leaderboard นะคะว่าใครนะคะ โอเคโอ้นะคะอ่าเอาลำดับที่หนึ่งสองสามนะคะก็ลำดับหนึ่งค่ะสุนิสา ว้าวสุนิสาลำดับสองค่ะวีน่า โอ้ลำดับสามค่ะ นัจวาอ่านัจวาอ่าตบมือให้เพื่อนทั้งสามคนหน่อยลูกเก่งมากเดี๋ยวเดี๋ยวมีรางวัลให้นะคะให้เลือกว่าจะเอาอะไรบ้างมีปากกา มีอะไรเต็มเลยนะคะเดี๋ยวให้เนาะอ่าทีนี้นะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าอ่านักเรียนเนี่ยทำได้เอ่อส่วนมากได้เต็มนะลูกนะอันนี้เราไม่ดูในลำดับหลังจากนี้แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยทำได้เต็มแต่ว่านักเรียนขานักเรียนดูลำดับเนี่ยนักเรียนมาดูเวลาครูจะตั้งเวลาไว้ที่สองนาทีดังนั้นเนี่ยคนที่ ได้ลำดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยเขาจะได้ลำดับเวลาเนี่ยนะคะน้อยดังนั้นเนี่ยนะคะก็คือหนึ่งถึงหนึ่ง สอง สามก็คือลำดับที่นักเรียนได้คะแนนเต็มและนักเรียนก็ทำถูกแล้วก็ทำได้ใช้เวลาน้อยนะคะโอเคนั่นหมายความว่านักเรียนมีความรู้พื้นฐานนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำแฟ้มสะสมผลงานนะคะอ่าวันนี้นะคะเมื่อกี้ครูเกริ่นเนื้อหาไปแล้วบอกว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องของแนวทางการทำแฟ้มสะสมผลงานใช่ไหมคะอ่าทีนี้นะคะก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะครูจะให้นักเรียนนะคะ สแกน คิว อาร์ code นี้นะคะ คิว อาร์ code นี้เนี่ยเป็นสื่อการสอน อีบุ๊ก นะคะเป็นเรื่องของแนวทางการทำแฟ้มสะสมผลงาน นักเรียนนั่งเป็นกลุ่มแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวทีนี้เนี่ยให้นักเรียนเนี่ยนะคะสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ดูเนื้อหาดูเนื้อหานะคะแล้วก็ในกลุ่มในกลุ่มนะคะ ช่วยกันระดมสมองระดมความคิดแล้วก็เดี๋ยวให้นักเรียนทำเป็น mind mapping แล้วก็เดี๋ยวก็ให้นำเสนอนะคะนักเรียนคะเดี๋ยวส่งตัวแทนกลุ่มนะคะออกมาเอาอุปกรณ์นะคะประกอบไปด้วยแต่ละกลุ่มนะคะก็จะได้กระดาษนะคะไหนส่งตัวแทนมาเลยลูกกระดาษนะคะกลุ่มละหนึ่งแล้วก็สีนะคะกลุ่มละหนึ่งกล่องแล้วก็ปากกาไว้บอร์ดกลุ่มละ หนึ่งแท่งนะคะนักเรียนมาหยิบได้เลย ในระหว่างนั้นนะคะเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มลูกก็สแกน คิว อาร์ code เลยค่ะแล้วก็หนูก็ช่วยกันดูเนื้อหาก่อนลูกช่วยกันดูเนื้อหานะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วยกันระดมสมองนะคะอ่ะลูกยกมาเลยค่ะแล้วก็แจกเพื่อนเลยลูก สแกน คิว อาร์ code เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วโอเค หยิบได้เลยค่ะลูก ใช่เลยหยิบได้เลย แต่ละกลุ่มได้อุปกรณ์ครบไหมคะ ครบนะคะมีกระดาษนะคะกลุ่มละหนึ่งแผ่นแล้วก็ สีไว้บอร์ดไว้สีกลุ่มละหนึ่งกล่องแล้วก็ไว้บอร์ดนะคะ กลุ่มละหนึ่งแท่งเนาะอ่าทีนี้นะคะก่อนที่นักเรียนจะมาจะทำเดี๋ยว นักเรียนศึกษาในอีบุ๊กนะแล้วก็นักเรียนระดมสมองแล้วทีนี้นักเรียนก็ ให้ออกมาเป็น mind mapping แล้วก็นำมามานำเสนอหน้าชั้นเรียนแต่เดี๋ยวนักเรียนฟังก่อนนิดนึงค่ะลูก ครูจะถามว่านักเรียนจะใช้เวลาทำกิจกรรมนี้เนี่ยสักกี่นาทีคะ ยี่สิบนาทีนักเรียนคิดว่าทำทันนะคะอ่าดังนั้นแต่ละกลุ่มบริหารเวลาแล้วก็เดี๋ยวครูจะกำกับเวลาไว้ที่หน้าจอเพื่อที่จะให้นักเรียนยี่สิบนาทีนะครูตั้งไว้ยี่สิบนาทีนะคะอ่านักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย อ่าทีนี้แต่ละกลุ่มช่วยดูเวลาด้วยเนาะแล้วก็นักเรียนก็เอ่อกำกับแล้วก็ ระดมสมองช่วยกันในกลุ่มนะคะเดี๋ยวครูจะประเมินนักเรียนจากพฤติกรรมกลุ่มการทำงานช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะคะเริ่มเลยไหมคะ อ่าเริ่มเลยหนึ่งสอง นักเรียนคะลูกสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตได้เนาะแล้วก็ในอีบุ๊กของครูนะคะเปิดแล้วก็ช่วยกันดูเนื้อหาได้เลยค่ะแล้วก็สามารถเปิดเพิ่มเติมหาในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะลูกใช้โทรศัพท์ได้เลยนะคะ
กลุ่มศึกษาศาสตร์นะ คุณเป็นครูเนาะก็ออกลวดลายนะคะทำสื่อ วาดรูปสวยงามเลยทีเดียวนะคะอ่าเก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่สาม สองหนึ่งหมดเวลา นะคะ <laughs> นะคะอ่าหมดเวลาแล้วทีนี้นะคะอ่ากลุ่มไหนลูกกลุ่มไหนเสร็จแล้วยกมือขึ้น อ๋อเสร็จทุกกลุ่มเลยเสร็จทุกกลุ่มเลยนะคะ เสร็จทุกกลุ่มเลย เสร็จทุกกลุ่มแล้วนะคะอ่าทีนี้โอเคไหนกลุ่มไหนลูกที่ยังไม่เสร็จบ้างไม่มีนะเสร็จทุกกลุ่มเลยเก่งมากเลยค่ะนักเรียนสามารถบริหารเวลาภายใต้เวลา ยี่สิบ นาทีนะคะที่นักเรียน ร่วมกันทำนะคะแล้วก็เสร็จภายในกำหนดเนาะก่อนที่นักเรียนจะนำเสนอเดี๋ยวครูขออาสาสมัครนะสองกลุ่มนะลูกนะไหนกลุ่มไหนอาสาสมัครอยากนำเสนอบ้างลูก โอ้ ยาวีน่ายกเร็วมากเลยค่ะกลุ่มอะไรวิจิตรศิลป์ใช่ไหมคะอีกกลุ่มนึงค่ะ อ๋อวิทยาศาสตร์สุขภาพกลุ่มนี้กลุ่มหมอนะคะเขาต้องการที่จะนำเสนอนะเดี๋ยวเรามาดูอ่านักเรียนพร้อมหรือยัง เชิญกลุ่มที่หนึ่งค่ะกลุ่มแรกค่ะกลุ่มวิจิตรศิลป์ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนจากกลุ่มวิจิตรศิลป์นะคะ จะมานำเสนอเรื่องแนวทางการทำแฟ้มสะสมผลงานนะคะ อย่างแรกนะคะที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องรู้จักตนเองนะคะว่าเรารู้ว่าตนเองเนี่ยมีความสามารถพิเศษอะไร อย่างเช่นแบบถ้าเราเรียนวิจิตรศิลป์เนี่ยค่ะ เราก็ต้องแบบมีความสามารถทางด้านศิลปะวาดรูปหรืออะไรเกี่ยวกับทางนั้นนะคะ หรือว่าเราเคยทำกิจกรรมหรือว่าร่วมกิจกรรมอะไรมาบ้างนะคะ ได้รับรางวัลหรือเกียรติบัตรอะไรบ้าง และเรานะคะต้องรู้ว่าตนเองเนี่ยค่ะอยากเป็นอะไร อย่างที่สองที่เราต้องรู้นะคะก็คือเราต้องรู้เป้าหมายนะคะ ต้องรู้ว่าตนเองเนี่ยอยากเรียนคณะอะไรหรือว่าสาขาอะไร เราต้องรู้ด้วยนะคะว่าเราอยากเรียนมหาวิทยาลัยอะไรนะคะ เกี่ยวกับ ที่เราอยากเรียนคณะที่เราอยากเรียน จากนั้นเมื่อเรารู้แล้วนะคะ เราก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับระเบียบ ระเบียบการของมหาลัย คณะสาขาที่เราอยากที่เราอยากจะเรียนจากเว็บไซต์ของมหาลัยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น portfolio นะคะ องค์ประกอบของ portfolio นะคะ มีอยู่ แปด อย่างด้วยกันนะคะ มีหนึ่งนะคะ หน้าปกค่ะ หน้าปกก็จะประกอบด้วย เอ่อ มหาลัย แล้วก็รูปหน้าของเรานะคะ ว่าแบบ เราอยากออกแบบให้มันเข้ากับคณะที่เราอยากเรียนยังไงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปกในค่ะ คำนิยม คำนำ สารบัญนะคะ เราควรเขียนสารบัญให้ ให้มันได้รู้ชัดนะคะว่าหน้าไหนเป็นหน้าไหน แล้วก็ประวัติค่ะ ประวัติก็จะเป็นประวัติส่วนตัว แล้วก็ประวัติการศึกษาของเรานะคะ เจ็ดนะคะก็คือทำไมเราถึงเลือกเรียนมหาลัยนี้ คณะนี้ แล้วก็สาขานี้นะคะ เป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงอยากเรียน ต่อไปนะคะแปดก็คือผลงานรางวัลกิจกรรมที่เราเคยเข้าชมนะคะ ที่เราเคยเข้าร่วมค่ะ ก็จะมีพวกเกียรติบัตรรูปภาพกิจกรรมนะคะ ที่เราเคยเข้าร่วมมานะคะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่มวิจิตรศิลป์นะคะเขาก็สรุปนะในแบบของวิจิตรศิลป์นะคะแล้วก็ มีสามด้านนะคะที่เขาสรุปมาก็คือรู้จักตนเองรู้จักเป้าหมายแล้วก็รู้ว่าองค์ประกอบของ portfolio นี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะอ่าทีนี้มาดูกลุ่มต่อไปนะคะอาสาสมัครกลุ่มที่สองค่ะกลุ่มนี้กลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพว่าที่พยาบาลว่าที่แพทย์นะคะกลุ่มนี้
สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ วันนี้เราจะมาบอกเออแนวทางการทำแฟ้มสะสมผลงานนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ คือหนึ่งนะครับ เราก็จะต้องรู้จักตัวเองก่อนนะครับ ก็คือเราจะต้องมีความสามารถนะครับ ความสามารถเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพนี่ก็จะมี เราจะต้องมีความจำที่ดีนะครับ แล้วก็ชอบหรือว่ามีความเก่งในด้านวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็สองแล้วเนี่ยก็คือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นกิจกรรมประเภท วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสุขภาพอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เกรดเฉลี่ยนะครับ เราก็จะต้องดูเกรดเฉลี่ยให้ตรงกับมหาลัยที่เราอยากเข้าด้วยนะครับ แล้วก็รางวัลและเกียรติบัตรนั่นเองครับที่เรามีนะครับ สองก็คือเราต้องรู้เป้าหมายของเรานะครับ ว่าเราอยากเรียนมหาวิทยาลัยไหน มหาวิทยาลัยก็เปิดรับมากมายมากเลยนะครับ ก็มีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ แล้วก็คณะนะครับ แล้วก็สาขาที่เราอยากเข้าครับ ต่อมานะครับเราก็จะต้องหาโครงการที่เราต้องการสมัครนะครับ แล้วก็ดูคุณสมบัติของเราว่าเราตรงกับโครงการนั้นหรือเปล่า โครงการเขาเราจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง แต่คุณสมบัติของคนที่จะเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ ก็จะต้องเป็นคนที่มีร่างกายสมบูรณ์ไม่พิการนะครับ แล้วก็มี อยาก ชอบทดลองอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอกสารที่ต้องส่งนะครับ ก็คือเราจะต้อง เตรียมเอกสารให้พร้อมเพื่อที่จะส่งไปยังมหาลัยที่เราต้องการเข้าเราต้องการสมัครเข้านะครับ แล้วก็สามเลยนะครับ ก็คือองค์ประกอบของ portfolio ครับ เราก็จะต้องมีหน้าปกนะครับ หน้าปกเราก็จะต้องทำเหมือนประมาณใส่ชุดแพทย์ให้เกี่ยวข้องกับทาง วิทยาศาสตร์สุขภาพอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปกในนะครับ ก็จะมีความเบาลงมากว่าหน้าปกหลักนิดนึงนะครับ แล้วก็คำนิยมเราก็จะต้อง เราก็จะอันนี้แล้วแต่นะครับ ว่าใครจะเขียนหรือว่าไม่เขียนก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือคำนำครับคำนำเราก็จะต้องเขียนให้เขาให้เขาได้ทราบนะครับ ว่าทำไมเราถึงอยากเรียนที่นี่นะครับ แล้วก็ต่อมาสารบัญครับ สารบัญเราก็จะต้องแจ้งให้ชัดเจนว่าหน้าไหนคืออะไรเกี่ยวกับยังไงนะครับ เราก็จะต้องแจ้งให้เขาได้ทราบอย่างชัดเจนครับ ต่อมาประวัติครับ ก็จะมีประวัติการศึกษาแล้วก็ประวัติส่วนตัวนะครับ ต่อมาทำไมถึงเลือกเรียนมหาลัยนี้ เราก็จะต้องแจ้งให้ให้เขาทราบอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่าทำไมเราถึงอยากเรียนมหาลัยนี้ เพราะว่าในอนาคตเราจะนำไปปรับใช้ยังไงนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือผลงานก็คือเกียรติบัตรกิจกรรมนะครับ เกียรติบัตรก็จะเป็นเกียรติบัตรที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือเกียรติบัตรอื่นๆก็ได้นะครับ แล้วก็ผลงานก็จะเป็นผลงานที่เกี่ยวกับกิจกรรมที่เราไปเข้าร่วมมาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ หรือเป็นกิจกรรมทาง กิจสาธารณะนะครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
นะคะ เก่งมาก กลุ่มนี้ก็มาในแนวของวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะเพื่อนได้เตรียมข้อมูลมาสามด้านเหมือนกัน ก็คือรู้จักตนเองนะคะ แล้วก็รู้เป้าหมายอ่าแล้วก็นะคะชี้ให้เห็นว่าองค์ประกอบที่จะต้องใช้ในส่วนของการการทำแฟ้มสะสมผลงานให้สอดคล้องกับกลุ่มสาขาวิชาของตัวเองเนี่ยต้องทำแบบไหนนะคะสำหรับในคาบนี้นะคะที่ครูให้นักเรียนนำเสนอแล้วก็ช่วยกันระดมสมองนะคะในเรื่องของแนวทางการทำแฟ้มสะสมผลงานนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนได้มีการวางแผนและรู้จักตนเองนะคะว่าตัวนักเรียนเองเนี่ยถ้าสมมุติว่าในอนาคตเรารู้แล้วว่าขั้นตอนนี้เราเลือกคณะสาขาอะไรนะคะใช่ไหมคะแล้วเราก็สามารถที่จะทำแฟ้มสะสมผลงานของตัวเองเนี่ยให้สอดคล้องกับคณะสาขาของเราได้นะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียน ดูนิดหนึ่งเนาะนะคะในส่วนของเนื้อหาเดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อหาพร้อมๆกันสักนิดหนึ่งนะคะอ่า อ่านะคะเนื้อหาเนาะอ่าก็อย่างที่นักเรียนได้ดูในอีบุ๊กเมื่อกี้นะคะแต่ว่าครูขอสรุปนิดหนึ่งนะคะนักเรียนดูนะในแต่ละกลุ่มนี่ครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยนะคะได้ออกแบบนะคะในการทำ mind mapping ของตัวเองเนี่ยให้สอดคล้องกับตัวเนื้อหาของอีบุ๊กไว้อยู่แล้วนะคะก็คือมาดูในส่วนที่หนึ่งการรู้จักตัวเองรู้จักตัวเองเนี่ยมี สาม เอ นะคะลูก ability ก็คือความสามารถถ้าเราจะดูความสามารถตัวเองเนี่ยเราจะต้องดูในส่วนของหนึ่งเลยก็คือจะต้องดูเกรดเฉลี่ยของตัวเองใช่ไหมคะเกรดเฉลี่ยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนักเรียนจะต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบหรือเก่งวิชาอะไรเหมือนสมมติว่าวิทยาศาสตร์สุขภาพใช่ไหมเมื่อกี้เราก็จะต้องมีความถนัดด้านชีววิทยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นสถาปัตย์สถาปนิกพวกนี้ก็จะเป็นพวก ฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวกเภสัชก็จะเป็นพวกเคมีอะไรเงี้ยเราต้องรู้ด้วยว่าวิชาที่เราถนัดหรือความสามารถที่เรามีเนี่ยเรามีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งตัวเกรดเฉลี่ยตัวนี้เนี่ยนะคะตัว ability ตัวความสามารถเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับเกรดเฉลี่ยที่จำเป็นต้องนำไปใช้นะคะแต่มาดู A ที่สองลูก activity activity ก็คือกิจกรรมนะคะกิจกรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วมนะนักเรียนรู้แล้วตอนนี้ว่าตัวเองเนี่ยสนใจกลุ่มวิชาสาขาอะไรใช่ไหมคะนักเรียนก็พาตัวเองเข้าสู่ activity นะคะกิจกรรมหรือ สิ่งที่นักเรียนสนใจที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสาขาของตัวนักเรียนเอง เช่น ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์สุขภาพก็หาที่ฝึกงานที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สุขภาพก็คือโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ถ้าเป็นศึกษาศาสตร์เป็นครูนักเรียนก็สามารถที่จะพาตัวเองไปเข้าสู่การฝึกงานที่ โรงเรียนต่างๆได้นะคะ แล้วก็หรือไม่ก็ถ้าเป็นสาขาอื่นๆหนูจะต้องหาพวกเอ่อ activity ที่เกี่ยวข้องกับสาขานั้นๆของเรานะ รวมถึงการที่นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนตรงนั้นน่ะเรียกว่า activity หมดเลย และนักเรียนสามารถทำ activity ให้เป็นสารสนเทศได้ด้วยการถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปเก็บไว้เลยด้านจิตอาสาจิตสาธารณะการเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนตรงนี้เป็น activity หมดเลยลูก แต่เราจะทำด้านไหนแค่นั้นเองนะคะ สุดท้าย A สุดท้าย award นะคะ รางวัลเกียรติบัตร ถ้าเราเก่งทางด้านเหมือนยาวิน่าก็มีความสามารถพิเศษด้านวิจิตรศิลป์การวาดภาพอย่างเงี้ยเขาก็จะได้รางวัลที่เกี่ยวข้องกับถ้วยรางวัลอะไรเหล่านี้ก็จะถ่ายรูปให้เป็นถ้วยรางวัลได้ แล้วก็สามารถที่จะใส่ในแฟ้มผลงานของเราได้ หรือว่าเป็นเกียรติบัตรนักเรียนก็สามารถที่จะเอาเข้าแฟ้มได้หมดเลย ดังนั้นเนี่ยในส่วนของการรู้จักตัวเองเนี่ยนะคะ สาม เอ สาม เอ เนาะ เอ่อ ability นะคะ ความสามารถ activity ผลงานนะคะ หรือว่ากิจกรรมสุดท้าย award นะคะ ก็คือรางวัลหรือเกียรติบัตรที่นักเรียนได้รับเหล่านี้ก็จะเป็นในส่วนของการรู้จักตัวเองหมดเลยเนาะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะ อันที่สอง อันที่สองเมื่อกี้อะไรเอ่ยลูก อ่า รู้เป้าหมายใช่ไหมคะ รู้เป้าหมายชัดเจนเลยค่ะครูว่าทุกกลุ่มเนี่ยนักเรียนรู้แล้วว่าตัวนักเรียนเองเนี่ยนะคะ อ่า ว่าตัวนักเรียนเองเนี่ยชอบกลุ่มสาขาวิชาอะไรอยู่แล้วใช่ไหมลูก อ่ะ ดังนั้นเนี่ยหนูก็รู้เลยทีนี้เป้าหมาย แล้วเราก็ไปศึกษาระเบียบการ เราไปดูว่าในประเทศไทยนี้เนี่ยคณะที่เราอยากเข้าเนี่ยคณะศึกษาศาสตร์เนี่ยลูกมันเปิดที่ภาคใต้เนี่ยมันเปิดที่มหาลัยอะไรบ้าง หรือว่าที่ภาคอื่นถ้าเราอยากไปเรียนภาคเหนือเนี่ยมันเปิดที่มหาลัยไหนบ้าง แล้วเราก็จะไปดูว่าคณะนั้นๆ หรือโครงการนั้นๆ มหาลัยนั้นๆ ที่เราอยากเข้าเนี่ยนะคะ มันมีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคุณสมบัติของเขาเป็นยังไงบ้าง เราต้องศึกษา แล้วเราก็เลือกโครงการให้ถูกต้องนะคะ ตรวจสอบคุณสมบัติเฉพาะสาขาของตัวเองนะ สุดท้ายนักเรียนก็สามารถที่จะกำหนดตัวเอง แล้วก็ส่ง portfolio ได้ นะคะ ตามสิ่งที่นักเรียนต้องการ ตามคณะสาขากลุ่มวิชาที่นักเรียนอยากวางเป้าหมายไว้นะคะ อันนี้ก็คือรู้เป้าหมาย สุดท้ายนะคะลูก อ่า เรามาดูองค์ประกอบของ portfolio อันนี้นะคะ ในเนื้อหาวันนี้เนี่ยครูจะต้องการให้นักเรียนรู้ว่าองค์ประกอบของตัวของ portfolio เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างเมื่อกี้ใช่ไหมคะลูกครูก็ให้นักเรียนทำเล่นเกม Word Wall แล้วเห็นได้ว่านักเรียนทำได้ส่วนมากนะคะได้เต็มแปดและนั่นหมายความว่านักเรียนก็ย่อมมีความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับแฟ้มสะสมผลงานแล้วดังนั้นในตัวขององค์ประกอบนะคะก็จะประกอบไปด้วยเนี่ยค่ะหน้าปกสอง สองอะไรคะปกในสาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าสุดท้ายค่ะ อ่านะคะนี่คือองค์ประกอบของ portfolio ทีนี้มีเป้าหมายชัดเจนหรือยังว่าตัวนักเรียนเองเนี่ยจะต้องทำแฟ้มสะสมผลงานให้ดียังไง มีหรือยังคะ มีแล้วใช่ไหมคะอ่าเราจะไป นัดเรียนกันสัปดาห์หน้านะคะในส่วนของเอ่อการทำแฟ้มสะสมผลงานเนี่ยนะคะครูจะให้นักเรียนทำ storyboard มีใบงานนะคะเดี๋ยวนักเรียนไปดูใน classroom ตัวเองได้เลยนะคะเพราะว่าครูใส่งานไว้ใน classroom แล้วนะคะเนื้อหาก็จะเป็นเรื่องของใบงาน storyboard ก่อนลงมือทำ portfolio นะคะก็จะ อ่าเปิดตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของพี่ปีที่แล้วนะคะว่าว่าพี่ปีที่แล้วเนี่ยเขาเอ่อเขาทำมาแบบไหนนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ หาไฟล์แป๊บหนึ่งลูก อ่านะคะนี่ อ่านี้นะคะนี่ตัวอย่างของ portfolio ของพี่ที่ครบองค์ประกอบและอ่าและจะบอกว่าพี่คนนี้นักเรียนจำได้ไหมคะ พี่คนนี้จำได้ไหมลูกพี่คนนี้ติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็ port ตัวนี้ก็ติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะเห็นไหมหน้าปกเขามีความชัดเจนไหมคะว่าเขาเลือกคณะแพทยศาสตร์ชัดเจนไหมลูกอ่าแพทยศาสตร์อยู่ในกลุ่มสาขาวิชาอะไร อ่ากลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะนี่หน้าปกของพี่เขาเห็นไหมคะสวยมากสวยไหมลูก อ่ามาดูอันที่สองเห็นไหมโปรไฟล์ประวัติส่วนตัวนะคะประวัติส่วนตัวของพี่เขาพี่ก็จะเขียนประมาณอย่างนี้อ่าก็จะมีคำคมคำขวัญนิดนึงความพยายามไม่เคยทรยศใครนะคะอ่าต่อไปค่ะส่วนที่สามอ่าประวัติการศึกษาค่ะอ่านะคะเขาเรียนจบประถมมัธยมต้นที่ไหนโดยมีเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะนี่คือของพี่นะคะก็คือประวัติการศึกษาต่อไปนะคะนักเรียนดูเนาะอ่าอันนี้ของพี่นะคะโครงการนี้อาจจะเป็นโครงการที่พี่เขา สมัครแพทย์ใช่ไหมลูกแล้วก็ทีนี้เนี่ยเขาจะใช้ความสามารถพิเศษแต่ละด้านไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาต่อในโอกาสที่เราอยู่มห้ามหกต่อไปนะคะตรงนี้เราก็แค่เก็บข้อมูลของเราให้ครบก่อนนะคะเหมือนของพี่ใช้รางวัลดีเด่นด้านวิชาการเขาก็ใช้ฟิสิกส์ฟิสิกส์สัปยุทธ์นะคะนี่ของพี่นะคะอ่านี่ฟิสิกส์ของเขาเหมือนกันนะคะเขาแข่งในระดับระดับประเทศนะคะเขาได้รับรางวัลนะคะอ่าอันนี้ด้านดีเด่นด้านวิชาการก็เป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนอันนี้ ability ความสามารถของพี่เขาที่มีเกรดเฉลี่ยสูงมาตลอดนะคะเขาก็รู้ตัวเองนะคะตั้งแต่ปีห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนะคะพี่เขาก็จะมีลักษณะของ การรู้จักตัวเองอย่างชัดเจนนะคะอ่านี่รางวัลดีเด่นด้านคุณธรรม จริยธรรมนะคะเขาก็มีด้านเห็นไหมได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนที่มีจิตอาสาด้านโน้นด้านนี้อ่าได้รับเหรียญเงินในระดับไหนระดับไหนเนี่ยค่ะเป็นอันนี้เป็นเอ่อ certificate เป็นเกียรติบัตรเป็นรางวัลอ่ารางวัลนี่ก็จะแบ่งเป็นเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะตัวนี้เกียรติบัตรก็เป็นรางวัลประเภทหนึ่งเหมือนกันเรียกว่า certificate เกียรติบัตรนั่นเองนะคะนี่ของพี่นะคะพี่ก็น่าจะเลือกใช้ในส่วนของอาการเอาที่เด่นๆนะคะมาใช้ต่อไปนี่เห็นไหมการมีส่วนร่วมกิจกรรมของโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมถวายสังฆทานเข้าร่วมกิจกรรมปลูกดาวเรืองอะไรอย่างเงี้ยเข้าร่วมกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมนี่คือนี่คือ activity นะคะกิจกรรมของพี่กิจกรรมจิตอาสาจิตสาธารณะพี่มีอะไรบ้างเข้าร่วมบำเพ็ญอะไรบ้างนะคะบำเพ็ญประโยชน์ที่ไหนร่วมกิจกรรมทำดีเพื่อพ่อทำความสะอาดโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเขาเก็บรูปภาพแล้วเขาก็สามารถที่จะเอามาเป็น portfolio ที่สมบูรณ์แบบของเขาได้นะคะนี่นะคะทุกอย่างนี้ไม่ได้เริ่มตอนม หก นะคะเขาเก็บมาตั้งแต่อยู่ม สี่แล้วก็มาทำให้ตัวเองนะคะได้มีผลงานที่ยอดเยี่ยมและสามารถที่จะยื่น portfolio ได้อันนี้กิจกรรมกีฬาสีนะคะพี่เข้าร่วมอะไรบ้างพี่ทำกิจกรรมอะไรบ้างพี่เป็น staff พี่ทำอะไรที่เกี่ยวกับความเป็นผู้นำบ้างอะไรเงี้ยนะคะพี่ก็สามารถที่จะเอามาแบ่งนะคะเป็นหมวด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 แล้วก็ให้เห็นชัดเจนในเรื่องของ ผลงานของเขานะคะพอนักเรียนเห็นตรงนี้เนี่ยนักเรียนรู้สึกยังไงบ้างคะลูก รู้สึกยังไงบ้างลูก ฮะ รู้สึกอยากทำให้สวยเหมือนพี่หรืออยากได้มหาลัยเหมือนพี่ <laughs> อยากได้มหาลัยเหมือนพี่ตอนนี้พี่เรียนอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะในโครงการแพทย์ชนบทเนาะแล้วก็อยู่ปีที่สามชั้นปีที่สามนะคะนี่รุ่นพี่ของเราแล้วมีอีกหลายคนนะลูกนะที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการนำแฟ้มสะสมผลงานนำผลงานของตัวเองที่ที่ได้มาตอนที่เขาเรียนทั้งหมดแล้วก็ยื่นในว่า portfolio นะคะยากไหมคะลูก ยากไหม ไม่ยากเลยเห็นไหมถ้าเราเริ่มทุกอย่างก็จะง่ายแต่ถ้าเราไม่เริ่มมันก็จะยากเนาะพอยิ่ง portfolio เนี่ยถ้าเราเก็บตั้งแต่ม สี่ ห้า หกแล้วนักเรียนพอม หกได้ใช้เลยนะคะไม่ไม่ยากเลยเนาะโอเคนะคะ โอเคไหมอ่าทีนี้พร้อมหรือยังถ้าครูจะให้นักเรียนช่วยกันตอบอีกครั้งหนึ่งว่าเอ่อว่านักเรียนลองทบทวนกันดูนะคะว่าเมื่อกี้ที่เราทำกันไปเนี่ยนะคะเอ่อเราเราตอบถูกตอบผิดไหมนะคะโอเคนะลูกนะเดี๋ยวมาดูอีกอีกอันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาช่วยกันตอบเนาะ อ่าช่วยกันตอบเมื่อกี้ใครตอบผิดบ้างมีไหมมีคนที่ได้ไม่เต็มแปดบ้างมีไหมคิดเต็มไหมลูกอ่าอ่ามาช่วยกันตอบอ่ารูปต่างๆรูปภาพต่างๆที่ทำทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน อะไรนะคะ ภาพกิจกรรมใช่ไหมอ่าต่อไปค่ะการศึกษาตั้งแต่ระดับระดับประถมศึกษามต้นมปลาย ประวัติการศึกษานะคะ ต่อไปค่ะ จุดประสงค์การทำ portfolio คำนำนะคะ เอ้ยคำนำนะคะ ขอแป๊บหนึ่งลูก มันเลื่อนไม่ค่อยได้เอา ต่อไปค่ะ ข้อมูลนักเรียนที่อยู่ช่องทางการติดต่อ เก่งมากนะคะ ประวัติส่วนตัว เอ๊ะทำไมนะมันโยก ต่อไปค่ะ ควรออกแบบให้เป็นตัวของตัวเองที่สุด หน้าปกนะคะ ต่อไปค่ะ อธิบายว่าเพราะอะไรถึงอยากเรียนต่อมหาวิทยาลัยนี้ เหตุผลที่อยากเรียนต่อไปค่ะ ส่วนที่บอกว่า portfolio เล่มนี้ประกอบด้วยหัวข้ออะไรบ้าง สารบัญสุดท้ายค่ะ นักเรียนได้รับรางวัลหรือเหรียญทองจากการแข่งขันทักษะ เกียรติบัตรโอ้โห ถูกไหมนะ ถูกทุกข้อเลย ถูกใช่ไหมคะ อ่า แสดงว่านักเรียนเข้าใจเนื้อหา ทีนี้งาน storyboard นะคะ My Storyboard ของนักเรียนจะส่งวันไหนคะลูก ส่งอาทิตย์หน้านะคะ อ่า ส่งอาทิตย์หน้านะคะ วันพุธหน้านะคะ นักเรียนจะต้องส่งงานใน classroom โอเคนะคะ เดี๋ยวผลงานเราจะช่วยกันติดรอบห้อง แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนจะมาได้มาดูในสาขาอื่นด้วย โอเคนะคะ โอเค นั่งตัวตรง ดูว่าใต้โต๊ะตัวเองมีมีขยะไหมลูก อ่า ถ้ามีแล้วเก็บ ทีนี้เดี๋ยวนักเรียนเก็บสีเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะคะ อ่า โอเคค่ะ เรียบร้อยนะ สำหรับคาบนี้นะคะครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเนื้อหาและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เนาะ แล้วก็นำไปเป็นเป้าหมายในการที่เราจะทำแฟ้มสะสมผลงานได้ สัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนในเรื่องของทำแฟ้มสะสมผลงานแบบไหนให้ปัง แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า storyboard ของแต่ละคนเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ โอเคนะคะ อ่าสำหรับคาบนี้ค่ะไว้แค่นี้หัวหน้าห้องบอกค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ